สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมุนรอบตัวนะครับ วันนี้เราจะพาไปดำดิ่งสู่ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของโลกเราครับ นั่นคือ มหาสมุทร ลองนึกภาพนะครับ มหาสมุทรครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก และไม่ว่าคุณจะไปโผล่ที่ไหนในโลก ไม่ว่าจะเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทะเลใต้ หรือแปซิฟิก ทุกแห่งก็เค็มเหมือนกันหมด แต่คุณเคยหยุดคิดจริงๆไหมครับว่า เกลือทั้งหมดนี้มาจากไหน ถ้าเราเอาเกลือทั้งหมดในมหาสมุทรออกมาวางกองรวมกัน มันจะสูงถึง ร้อยแปดสิบ เมตร ท่วมตึกระฟ้าเลยทีเดียว นี่คือปริศนาที่ไม่ใช่แค่เรื่องของเกลือแกงที่เรากิน แต่เป็นเรื่องของธรณีวิทยาและเคมีที่กินเวลานับพันล้านปี เพราะแหล่งกำเนิดเกลือไม่ได้มาจากแม่น้ำหรือมาจากทะเลโดยตรง ถ้าอย่างนั้นถ้าเกลือไม่ได้มาจากทะเลคำถามคือ มันมาจากไหน เราต้องมองขึ้นไปบนบกก่อนครับ แหล่งกำเนิดเกลือหลักๆ ที่เติมเต็มมหาสมุทรมานานนับพันล้านปี คือหินบนแผ่นดินครับ ใช่แล้วครับ หินภูเขา หินแกรนิต หินปูนที่ดูเหมือนจะอยู่เฉยๆ แข็งแกร่ง แต่จริงๆ แล้วพวกมันเต็มไปด้วยแร่ธาตุและไอออนต่างๆ ที่ละลายน้ำได้ ซึ่งไอออนเหล่านี้ก็คือส่วนประกอบของเกลือที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละครับ กระบวนการนี้เรียกว่าการผุพังหรือ weathering เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่ทำลายหินช้าๆ ตลอดเวลา เมื่อหินเหล่านี้ถูกความร้อน ความเย็น ลม และที่สำคัญที่สุดคือน้ำ กัดเซาะ มันจะค่อยๆ ปล่อยไอออนโซเดียม โพแทสเซียม หรือแคลเซียมออกมา แต่หินที่อยู่บนบกแข็งขนาดนั้น จะทำยังไงให้เกลือที่อยู่ในตัวมัน ไหลลงไปสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ได้ล่ะ เมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ว่า หินที่อยู่บนบกแข็งขนาดนั้นทำไมมันถึงแตกตัว และส่งเกลือลงสู่ทะเลได้คำตอบง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ คือ น้ำฝนครับ น้ำฝนที่ตกลงมาจากฟ้าอาจจะดูบริสุทธิ์นะครับ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้ใสซื่อขนาดนั้น เพราะขณะที่มันตกลงมา มันจะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศเข้าไปด้วยทำให้เกิดเป็นกรดคาร์บอนิกอ่อนๆ น้ำฝนที่เป็นกรดอ่อนๆ นี่แหละครับ คือน้ำกรดธรรมชาติที่ทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายที่ยอดเยี่ยม เมื่อฝนตกกระทบลงบนหินภูเขาและแผ่นดิน มันจะค่อยๆ กัดกร่อนหินเหล่านั้นอย่างช้าๆ ทำให้แร่ธาตุและไอออนต่างๆ ที่อยู่ในเนื้อหิน โดยเฉพาะพวกโซเดียมและคลอไรด์ถูกละลายออกมา หลังจากละลายออกมาแล้ว ไอออนเหล่านี้จะไหลปะปนไปกับน้ำใต้ดินและน้ำผิวดิน จากนั้นก็รวมตัวกันกลายเป็นลำธารและแม่น้ำ แม่น้ำจึงเปรียบเสมือนระบบจัดส่งด่วนที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกมันเก็บรวบรวมเกลือที่ละลายอยู่นี้ ซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพราะมันละลายอยู่เป็นไอออน และขนส่งมันจากแผ่นดินที่สูง ลงสู่มหาสมุทรเบื้องล่างอย่างต่อเนื่องทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี เมื่อแม่น้ำนำเกลือมาทิ้งทุกวันคำถามคือทำไมทะเลถึงไม่เค็มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเกลือทั้งหมด แสดงว่ามหาสมุทรต้องมีระบบจัดการเกลือส่วนเกินที่ซับซ้อนมาก
เมื่อกี้เราทิ้งคำถามที่สำคัญมาก ๆ ไว้ เมื่อแม่น้ำทั้งโลกขนเกลือมาทิ้งลงทะเลตลอดเวลา ทำไมทะเลถึงยังมีความเค็มที่คงที่มานานหลายล้านปี ไม่เค็มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเกลือทั้งหมด คำตอบคือ มหาสมุทรไม่ใช่แค่อ่างอาบน้ำที่เปิดก๊อกไว้ตลอดเวลาครับ แต่มันคือระบบเคมีขนาดใหญ่ที่มีการควบคุมตัวเอง นักสมุทรศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า สมดุลเกลือ หรือ salt budget หรือสมดุลมวล mass balance หลักการก็คือ ปริมาณเกลือที่ถูกนำเข้า ผ่านแม่น้ำและการประทุของภูเขาไฟ จะต้องเท่ากับปริมาณเกลือที่ถูกกำจัดออก หรือ output ออกจากน้ำทะเลไป ถ้าปริมาณเกลือที่เข้าและออกไม่เท่ากันในช่วงเวลาที่ยาวนานหลายล้านปี มหาสมุทรก็จะเค็มขึ้นหรือจืดลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งการที่มันคงที่มาได้ขนาดนี้ หมายความว่าสมดุลกำลังทำงาน ดังนั้นมหาสมุทรไม่ได้เป็นแค่ผู้รับเกลือ แต่เป็นผู้จัดการเกลือที่เก่งกาจ มันมีกลไกซับซ้อนในการดึงเกลือบางชนิดออกจากน้ำทะเล เพื่อรักษาสภาวะที่สิ่งมีชีวิตจะสามารถดำรงอยู่ได้ ถ้าเกลือถูกกำจัดออก แล้วมันหายไปไหน มหาสมุทรมีระบบบำบัดน้ำเสียที่ซับซ้อนมาก และตัวกำจัดตัวแรกที่เราจะไปดู ก็คือสิ่งที่เราอาจมองข้ามไปอย่างดินเหนียวครับ
เมื่อน้ำแข็งที่เคยแข็งตัวมานานนับพันปีละลายลง น้ำจืดบริสุทธิ์จำนวนมหาศาลก็จะไหลลงสู่มหาสมุทรทำให้ความเค็มในบริเวณนั้นลดลงอย่างรวดเร็ว ในทางกลับกัน บริเวณเส้นศูนย์สูตรและเขตร้อน เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น การระเหยของน้ำก็จะมากขึ้น น้ำจืดระเหยออกไป ทิ้งไว้แต่เกลือทำให้ความเค็มในบริเวณนั้นเพิ่มขึ้น และน้ำมีความหนาแน่นมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงของความเค็มเพียงเล็กน้อยนี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่มากครับ เพราะมันกำลังคุกคามกลไกสำคัญที่สุดในการควบคุมภูมิอากาศโลก ซึ่งเราจะพาไปเจาะลึกต่อว่า ความเค็มนี้สำคัญต่อกระแสน้ำอย่างไร เมื่อกี้เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงความเค็มเฉพาะจุดที่เกิดจากการละลายของน้ำแข็ง และการระเหยของน้ำไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูว่าความเค็มนี้สำคัญต่อกลไกของโลกอย่างไร ความเค็มคือหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ควบคุม กระแสน้ำในมหาสมุทร หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า thermohaline circulation ครับคำว่า thermo มาจากความร้อน temperature และ haline มาจากเกลือ salinity ทั้งสองอย่างนี้เป็นตัวกำหนดความหนาแน่นของน้ำทะเล ลองนึกภาพที่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เมื่อน้ำทะเลบริเวณนั้น
เมื่อน้ำแข็งที่เคยแข็งตัวมานานนับพันปีละลายลง น้ำจืดบริสุทธิ์จำนวนมหาศาลก็จะไหลลงสู่มหาสมุทรทำให้ความเค็มในบริเวณนั้นลดลงอย่างรวดเร็ว
ในทางกลับกัน บริเวณเส้นศูนย์สูตรและเขตร้อน เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น การระเหยของน้ำก็จะมากขึ้น น้ำจืดระเหยออกไปทิ้งไว้แต่เกลือทำให้ความเค็มในบริเวณนั้นเพิ่มขึ้น และน้ำมีความหนาแน่นมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงของความเค็มเพียงเล็กน้อยนี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่มากครับ เพราะมันกำลังคุกคามกลไกสำคัญที่สุดในการควบคุมภูมิอากาศโลก ซึ่งเราจะพาไปเจาะลึกต่อว่า ความเค็มนี้สำคัญต่อกระแสน้ำอย่างไร เมื่อกี้เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงความเค็มเฉพาะจุดที่เกิดจากการละลายของน้ำแข็งและการระเหยของน้ำไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูว่าความเค็มนี้สำคัญต่อกลไกของโลกอย่างไร ความเค็มคือหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ควบคุมกระแสน้ำในมหาสมุทร หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า thermohaline circulation ครับ คำว่า thermo มาจากความร้อนหรือ temperature และ haline มาจากเกลือหรือ salinity ทั้งสองอย่างนี้เป็นตัวกำหนดความหนาแน่นของน้ำทะเล ลองนึกภาพที่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เมื่อน้ำทะเลบริเวณนั้นถูกทำให้อุณหภูมิลดลงจนเย็นจัด และมีการระเหยของน้ำเกิดขึ้นเล็กน้อย มันจะทำให้น้ำที่ผิวน้ำเค็มจัดและเย็นจัด น้ำที่เค็มและเย็นจัดนี้มีความหนาแน่นสูงมาก มันจึงจมตัวลงสู่ก้นมหาสมุทร การจมตัวของน้ำเย็นนี้แหละครับ คือแรงขับเคลื่อนที่เริ่มต้นสายพานลำเลียงขนาดใหญ่ของโลก กระแสน้ำนี้จะค่อยๆ พัดพาความร้อน สารอาหาร และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปทั่วโลก ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญที่สุดในการควบคุมภูมิอากาศ และสภาพอากาศที่เราอาศัยอยู่ ดังนั้น การที่น้ำแข็งขั้วโลกละลาย และทำให้น้ำจืดไหลเข้าไปในระบบมากเกินไป อาจไปปั่นป่วนความหนาแน่น และทำให้สายพานลำเลียงนี้ช้าลงได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมความเค็มถึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก และการที่เราพูดถึงความเค็มที่ละเอียดอ่อนนี้ทำให้เราต้องไปดูตัวอย่างสุดโขก ที่ความสมดุลของเกลือถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อกี้เราพูดถึงความสำคัญของสมดุลเกลือไปแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวอย่างสุดโขกที่แสดงให้เห็นว่า ถ้าสมดุลนี้ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรครับ นั่นคือทะเลสาบเดดซี ทะเลสาบเดดซีมีความเค็มอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเค็มกว่ามหาสมุทรปกติถึงเกือบ สิบ เท่า ทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ได้เลย แล้วทำไมที่นี่ถึงเค็มขนาดนั้น คำตอบก็คือเดดซีขาดกลไกการปล่อยออกที่มหาสมุทรทั่วโลกมีครับ เดดซีเป็นแหล่งน้ำปิด หรือ Endorheic Basin ซึ่งหมายถึงว่ามันไม่มีทางออกสู่ทะเลอื่นๆ น้ำไหลเข้ามาจากแม่น้ำจอร์แดน ซึ่งนำเกลือเข้ามาตามปกติเหมือนแม่น้ำอื่นๆ แต่เมื่อน้ำมาถึงเดดซี มันไม่มีทางไปต่อ เมื่อไม่มีทางไป น้ำจึงระเหยออกไปในอัตราที่สูงมาก เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งจัด การระเหยจะนำแต่เฉพาะน้ำจืดเท่านั้นครับ แต่ทิ้งไว้แต่เกลือและแร่ธาตุทั้งหมดเบื้องหลัง ในขณะที่มหาสมุทรโลก มีการไหลเวียนและการกำจัดเกลือ ผ่านการตกตะกอนและการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก แต่เดดซีไม่มีกลไกเหล่านั้นเลยทำให้เกลือสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตลอดหลายพันปี จนกระทั่งความเค็มสูงเกินกว่าที่ธรรมชาติจะรับได้ ตัวอย่างของเดดซีทำให้เราเห็นชัดเจนเลยว่า การดื่มน้ำทะเลนั้นเป็นไปไม่ได้เลย แล้วถ้าเราต้องเอาเกลือออกจากน้ำทะเลจริง ๆ เราต้องใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนขนาดไหน เมื่อกี้เราพูดถึงทะเลสาบเดดซีที่เป็นตัวอย่างสุดโขกของความเค็มไปแล้ว ทีนี้เรามาดูความท้าทายในการนำน้ำทะเลที่เค็มปานกลางทั่วโลกมาใช้ดื่มกันบ้างครับ ทำไมการต้มน้ำทะเลเพื่อแยกเกลือออกถึงไม่ใช่ทางเลือกที่คุ้มค่า เพราะการต้มใช้พลังงานมหาศาลครับ ในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีหลักที่ใช้ในการแยกเกลือออกจากน้ำทะเล คือระบบ Reverse Osmosis หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า อาร์ โอ หลักการก็คือการใช้แรงดันที่สูงมาก บีบน้ำทะเลให้ผ่านเยื่อเมมเบรน ที่มีรูพรุนเล็กกว่าโมเลกุลเกลือหลายเท่าตัว โมเลกุลน้ำจืดจะถูกบีบผ่านไปได้ ส่วนไอออนเกลือจะถูกกักไว้ด้านนอก กระบวนการนี้สามารถผลิตน้ำจืดได้จริงครับ แต่ความท้าทายมันอยู่ที่ สอง เรื่องหลัก หนึ่ง คือพลังงาน การสร้างแรงดันมหาศาลเพื่อบีบน้ำผ่านเมมเบรนจำเป็นต้องใช้พลังงานไฟฟ้าสูงมาก ทำให้ต้นทุนการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลยังสูงกว่าการหาแหล่งน้ำจืดธรรมชาติอยู่มาก และ สอง คือของเสีย เมื่อน้ำจืดถูกดึงออกไป สิ่งที่เหลือคือน้ำเกลือเข้มข้น หรือไบรน์ซึ่งหากนำไปปล่อยกลับสู่ทะเลใกล้ชายฝั่งในปริมาณมาก ก็จะไปทำลายระบบนิเวศบริเวณนั้น การแยกเกลือจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ทางเทคนิค แต่ยังไม่คุ้มค่าในเชิงเศรษฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปต่อ เราต้องตอบให้ได้ก่อนว่า เกลือที่เราพยายามเอาออกเนี่ย มันมีสารเคมีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราพูดถึงความท้าทายของการแยกเกลือออกจากน้ำไปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันว่า เกลือที่เรากำลังพูดถึงทั้งหมดเนี่ย มันมีส่วนประกอบทางเคมีอะไรบ้างครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเกลือทะเลก็คือเกลือแกง หรือโซเดียมคลอไรด์อย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วน้ำทะเลคือซุปเคมีที่มีส่วนผสมของไอออนอื่นๆ อีกเพียบ แน่นอนว่าคลอไรด์ Cl ลบและโซเดียม Na บวก คือตัวหลักที่รวมกันคิดเป็นประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความเค็มทั้งหมด แต่ส่วนที่เหลือก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เรามีซัลเฟต เอส โอ สี่ ลบสอง ซึ่งมาจากกิจกรรมภูเขาไฟใต้มหาสมุทร แมกนีเซียม เอ็ม จี สอง บวก ซึ่งเป็นตัวที่ให้รสบิดฝาด และแคลเซียม ซี เอ สอง บวก และโพแทสเซียม K บวก ที่เราคุยกันไปว่าถูกสิ่งมีชีวิตและดินเหนียวดึงออกไป ดังนั้นน้ำทะเลที่คุณดื่มเข้าไปจึงไม่ได้มีแต่ความเค็ม แต่ยังมีรสบิดจากแมกนีเซียมและซัลเฟตอีกด้วย สูตรเคมีนี้ค่อนข้างคงที่ในมหาสมุทรส่วนใหญ่ แต่น่าแปลกใจว่าปริมาณของส่วนผสมนี้กลับไม่เท่ากันทั่วโลกเลยครับ เมื่อกี้เราพูดถึงสูตรเคมีของน้ำทะเลที่ค่อนข้างคงที่ไปแล้ว แต่ถึงแม้ว่าส่วนประกอบหลักจะเหมือนเดิมทุกที่ ปริมาณความเค็ม หรือ salinity level กลับไม่เท่ากันทั่วโลกเลยครับ ความเค็มที่แตกต่างกันนี้เกิดจากภูมิศาสตร์และวัฏจักรน้ำ ลองนึกภาพนะครับ มหาสมุทรเป็นเหมือนอ่างใบใหญ่ ที่ความร้อนและน้ำฝนมากระทำไม่เท่ากัน บริเวณที่เป็นเขตเค็มจัด จะอยู่ตามเขตร้อนและเขตกึ่งร้อนครับ เพราะบริเวณนี้มีการระเหยของน้ำสูงมาก อุณหภูมิร้อนจัดทำให้ไอน้ำจืดระเหยออกไปเยอะ ทิ้งไว้แต่เกลือเข้มข้น ทำให้น้ำในบริเวณนั้นมีความหนาแน่นสูงและเค็มจัดเป็นพิเศษ ในทางกลับกัน บริเวณที่เป็นเขตความเค็มต่ำจะอยู่ใกล้ขั้วโลก หรือบริเวณปากแม่น้ำขนาดใหญ่ ที่ขั้วโลก น้ำแข็งละลายทำให้น้ำจืดไหลลงไปเจือจางความเค็ม ส่วนใกล้ปากแม่น้ำก็มีน้ำจืดปริมาณมหาศาลจากแผ่นดินไหลลงไปเจือจางน้ำทะเลเช่นกัน ความแตกต่างของความเค็มระดับภูมิภาคนี้ ยิ่งตอกย้ำว่าสมดุลของมหาสมุทรนั้นละเอียดอ่อนแค่ไหน และมันส่งผลกระทบต่อกระแสน้ำในมหาสมุทรอย่างที่เราคุยกันไป ความเค็มเป็นเรื่องของฟิสิกส์และเคมีที่ซับซ้อน แต่เกลือไม่ได้มีความสำคัญแค่ในทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่มันกำหนดชะตาชีวิต และอารยธรรมมนุษย์มานานนับพันปี เราเพิ่งเดินทางผ่านความซับซ้อนทางเคมี และภูมิศาสตร์ของเกลือไปแล้ว ทีนี้เรามาดูความสำคัญของเกลือในมิติทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมกันบ้างครับ เกลือไม่ได้เป็นแค่เครื่องปรุงรสครับ แต่มันถูกยกย่องให้เป็นทองคำขาว เพราะมูลค่าของมันในอดีตนั้นสูงมาก ในยุคที่ยังไม่มีตู้เย็น เกลือคือเทคโนโลยีการถนอมอาหารที่สำคัญที่สุด มันทำให้กองทัพสามารถเดินทางได้ไกลขึ้น ทำให้พ่อค้าสามารถค้าขายข้ามทวีปได้ และทำให้มนุษย์มีอาหารกินตลอดฤดูหนาว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนความก้าวหน้าของอารยธรรม มูลค่าของเกลือยังฝังรากลึกในภาษาที่เราใช้ด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เงินเดือน ในภาษาอังกฤษ มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินว่า salarium ซึ่งหมายถึงเงินค่าเกลือที่ชาวโรมันเคยจ่ายให้กับทหารเป็นส่วนหนึ่งของค่าตอบแทน หลายอาณาจักรในอดีต ถึงกับต้องควบคุมการผลิตและขายเกลือไว้เป็นทรัพย์สินผูกขาดของรัฐ เพราะมันคือแหล่งรายได้หลักที่สำคัญที่สุด นอกจากนี้เกลือยังถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาหลายแห่งในโลก ในฐานะสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ หรือการขับไล่สิ่งชั่วร้ายอีกด้วย เกลือจึงไม่ได้มีความสำคัญแค่ต่อเศรษฐกิจและสงครามเท่านั้น แต่ยังฝังรากลึกในความเชื่อของเราด้วย และความสำคัญของเกลือยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยส่งผลกระทบต่อประสาทสัมผัสพื้นฐานของเราโดยตรง เมื่อกี้เราพูดถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเกลือไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกลไกสุดท้ายที่เชื่อมโยงเกลือเข้ากับตัวเราเอง นั่นคือ รสชาติ ทำไมเราถึงขาดรสเค็มไม่ได้เลย คำตอบอยู่ที่ความต้องการทาง